ต้องพึ่งด้วยปัจจัยหลาย ๆ อย่าง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกลางวันนะคะ วันที่ 27 ที่เหล่ๆนี่คือเหล่ไปมองปฏิทิน <laughs> ลืมวัน 27 ตุลาคม 2567 ค่ะ พ่อทานข้าวมื้อกลางวันนะคะ
ภาคเกษตร ภาคอุตสาหกรรม ภาคการค้าการบริการสามภาคเนี้เป็นภาคที่สร้างรายได้ให้เราเป็นหลักภาคที่สี่นี่คือการต่อยอดเอาสามอันเนี้ยโดยใช้ไอเดียใหม่ๆ
พ่อทานข้าวกลางวันค่ะ
อุตสาหกรรมของเรามีมูลค่าสูงขึ้นการค้าการบริการของเรา
โอ้เก่งมากๆ
จริงๆแล้วใครก็ตามสามารถเข้าสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ได้ทั้งหมด
แม่มาแล้ว แม่มาแล้ว พ่อกินข้าวกลางวัน
การบริการโดยเฉพาะการท่องเที่ยว
<laughs> แม่อิ่มแล้วเหรอ
ที่ทำรายได้ให้กับ
แม่กินขนมจีนอิ่มแล้ว
ใช้คนอยู่ถ้าเราสามารถที่จะพัฒนาโมเดลใหม่ๆทำให้มันมีมูลค่าสูงขึ้น
<laughs> แม่กินขนมจีนอิ่มแล้ว มาแล้ว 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 เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแม่มาแล้ว <laughs> แม่มาแล้วนะคะ
บขเองก็เปิดโอกาส
<laughs> ตามแม่ <laughs> มาดูพ่อต่อ โอ๊ย เวียนหัวเปล่า
งานวิจัยก็จะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสในการเพิ่มมูลค่า
พ่อทานข้าวกลางวัน
ได้แล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิต
ไม่ลืมเอาน้ำเข้ามา
จะหมดชามแล้ว เอา <laughs> จะหมดชามแล้ว
ลืมเอาน้ำมา
โอ้โห โอ้โห ใกล้แล้ว โอ้โห โอ้โห
น้ำอยู่บนโต๊ะ
ดูดูดูใกล้หมดชามแล้ว เนี่ย เอียงขึ้นมา มันอยู่ตรงก้นถ้วย เอ๊ะ <laughs> ตรงนี้นี่ เดี๋ยวนะ ยก
น้องมิ้นพี่สอนสวยและก็หอมขนาดนี้นี่ต้องมีน้ำหอมแน่เลยใช่ไหมไม่ได้แล้วค่ะพี่สอนค่ะผู้หญิงเรานี่นะคะก็ต้องคู่กับกลิ่นหอมอย่างมิ้นเองเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งค่ะพี่สอนอยากให้ตัวเองเนี่ยมีกลิ่นหอมตลอดเวลามีเสน่ห์มีความมั่นใจในตัวเอง
พ่อกินข้าว
ง่ายๆเลยค่ะ
เต็มปาก
น้ำหอมค่ะ
มาเดี๋ยวเช็ดให้กัน เช็ดให้กัน
โอเดอ ของพี่เอียนกลิ่นน่ะติดทนนานจริงๆค่ะพี่สอนไม่ใช่เฉพาะมิ้นใช้นะคะน้องแพนเค้ก
โอเค
ก็ใช้น้องบอกว่าชอบทุกกลิ่นเลย
เดี๋ยวนะ กินเดี๋ยวยกคางขึ้นก่อน
เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเราทุกวันเลยค่ะ
อ่ะกินต่อ โอเค
ควรจะเป็นกลิ่นแบบนี้ค่ะมิ้นสีม่วงเลยค่ะพี่สอนค่ะเพราะว่าอันนี้เนี่ยจะหวาน
<laughs> จะหมดแล้ว เก่งจังเลย
หอมมากค่ะวันนี้เนี่ยลุคแบบว่าอยากให้ตัวเองเนี่ยเป็นคุณหนูคุณหนูหน่อยมิ้นจะใช้สีชมพูค่ะแต่ถ้าวันไหนนะคะเราอยากจะเป็นสาวเรียบร้อยมิ้นก็จะใช้สีส้มก็